สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ วันนี้ก็มากินก้อยดึกมาเลยครับพี่น้องมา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  คำยังไงใส่ก้อนรถแล้วลาบเนี่ย คักกันได้เลยครับอืม อืม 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 คำยังไงเขาเรียกว่าคุยลาบ เนี่ยคำนั้นเอิ้นมันต่อยเอา อืม ไปพี่น้องเนี่ยคำรับคำราบคำข้าวเหนียว คำมาตรฐาน อืม อ๋อ อืม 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 มามาครับมาครับขอแล้วกันครับ เออคำมาตรฐานว่า อืมข้าวเหนียวสเต็ปเรียม ติดมือ ฮึบฮึบ ฮึบ อืม ดีบ่อืมดีเบิดความ เบิดเสียไว้ดีแท้ เอาบีแท้นะครับ บีเป็นพกแบบนี้เอามาต้มไว้ มันเบิดก้อนเสือ จะไปใส่บีขวดเด้อบีขวดบ่แซ่บแล้วครับบอกว่ารส อืม อืม ลาบเลยกินหอดบ้านหอมหอมครับ นวดปล่อยเมีย พอถอไม่ถอ กันว่ากลับบ้านเนี่ยมันซ้อมทางเลยครับหนึ่งเข่าทาผมเด้คนว่า ถามเขาฮอดเสร็จแล้วฮอดเสร็จแล้วผมเด้ อืมพ่อแม่อย่างนี้เป็นอยากกินก้อย <laughs> ถ้ากินก้อยดึกไง อืม บะเขียวพอดีบะเขียวพอดี โอ้โห อืม ห่วย ตัวคำหน่อยเลยคำใหญ่ อืมอืมให้เป็นโบก อืม มันคุยว่าเพิ่มบายโบกไหมบายเอา มาแล้วครับมาเด้อ พอเมีย พี่หญิงว่างลุกป้านะอากินข้าวครับ ซ้อมกันครับผม เสียบคือเก้าลาบนะ เนี่ยเสียบคือเก้า อืม โอ้ขอทาไปครับ เหงาไหมไหมครับ ตลาดน้อง ว้ากินน้ำเดือดแสบน้ำนั่นแหละครับ ว่าพื้นลาบพื้นก้อย อือ อืม อืม อืมเอา อืม อืม ไม่ได้ไปเก็บยอดพระกฐินมาเลย ลืม อืม ไม่ใช่ครับ อืม อู้ อืม ออกบ่ อืม ก็เยอะ อืม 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 รุดตรงนั้น ทางผมนะครับก้อยนี่มักคัก มักแต่น้อยเท่าไง จะเป็นเล็กน้อยพ่อแม่นพ่ออยากให้กินนั่นนั่นร้อยกินเอานะครับ พ่ออยากกินเนื้อดิบท่าน เป็นตัวไว้อืม อืม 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 มักครับผัก อืม เกลือ เกลือ เออแซ่บหลายครับมา เนี่ย อืม มาแล้วพี่น้องเอ้ย มันแล้วไปแล้ว อืม อืม แปลงตำน้ำอีกแล้ว อืมอืมอืม เอาละอืม เอา อืม เบิ่ง อืม มันน้ำว่าเลย อืม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บครับวันนี้ครับ หมดละถึงกาลเวลาพาจากเบิดอีกแล้วเบิดอีกแล้วครับผม ก้อยดึกก้อยดึกคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย อืมจะเกลือก็ต่อ มีอย่างไรกับความปรับกินก้อยดึก อ่างพ่อแม่พี่น้องก็เก้าละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ที่เขามาเบิ้งเขามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับซอยดันซอยเชียร์ด้วยนะครับเด้อช่องน้อยๆครับช่องน้อยๆครับเพิ่งมือใหม่ครับมือใหม่หัดทำครับผมขอขอบคุณครับ